วันนี้นะเจ้า เฮาอยู่ตี้ครัวแล้วแต่ปุ๊นะเจ้า อยู่ตี้หทัยราษฎร์เจ้า มีดนตรีสดด้วยเหรอคะ
มีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
จะปากู้คนไปเข้าครัวร้านเฮียปุ๊นะเจ้า ว่าจะเป๋นเมนูไหน เขาบอกว่าถ้าสั่งมาแล้วรสชาติบ่ได้อะ เขาว่าหื้อเปลี่ยนใหม่หื้อเลย ไป
ตี้จะปากู้คนมาบุกครัวเฮียปุ๊วันนี้ก็คือหล่นปูเกมเจ้า ขั้นตอนแรกเปิ้นก็จะเอาหมูสับกับปูเกมนะเจ้า ไปจาวหม้อหื้อมันหอมเหียหน้อยนึ่ง กะทิลงไป กะทินี่ก็หนึ่งกองเลยเจ้า 250 ml ใส่พวกพริก พวกกระชาย ตวยรสดี ผงปรุงรส น้ำป๋า น้ำมันหอย น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมะขามส้มเจ้า จากหั้นก็คนส่วนผสมกู้อย่างหื้อมันเข้ากั๋น จิมรสต๋ามชอบ ก็พร้อมจะเสิร์ฟแล้วเจ้า
หล่นปูเค็มนะคะ กะพงทอดน้ำปลา
สามจั้นทอดน้ำป๋า สะตอผัดกุ้งหมูสับ
หมึกกะตอยแดดเดียวค่ะ ผัดปูค่ะ
เมนูอะไรคะ
อันนั้นจะเป็นโรตีแกงเขียวหวานเนื้อค่ะ
เซตนี้เต้าใดเจ้า
เท่าไหร่ครับ
150 หรือเปล่า ไม่แน่ใจ
550 งั้นเอามาอีก 10
อีกร้านตี้อยากหื้อกู้คนได้มาลองจิมผ่อ น้องได้เข้าไปในครัวเปิ้นแล้ว ของตี้เปิ้นใจ๊ เปิ้นเยียะออกมาหื้อเฮากิ๋นน่ะ เป๋นของดีตังนั้นเลยเจ้า เวลามาหล่นปูเกมนี่บ่ควรพลาดเน่อกู้คน มันจะกลมกล่อมพอดี บ่หวานบ่เก็มเกินไป ข้าวผัดก็ผัดมาแห้งก๋ำลังดี หอมกระทะเลยเจ้า เมนูสะตอผัดกุ้งหมูสับ อันนี้ก็เด็ดอีกเมนูนึ่งเลยเจ้า แล้วก็หมึกกะตอยแดดเดียวเนี่ย น้องบ่ได้กิ๋นมาเมินขนาด ตั๋วน้อยเดียวแต่ไข่เต็มต๊องเลยเจ้า แล้วก็อีกเมนูตี้ยังบ่เกยกิ๋นนี่ก็คือแก๋งเขียวหวานกิ๋นกับโรตี
เข้ากั๋นดีขนาดเจ้า
ใผอยู่ปทุมธานีหรือว่าหทัยราษฎร์ แล้วก็เกยมากิ๋นหรือว่าเป๋นลูกก๊าร้านนี้พ่องเจ้า